อยากกินกล้วยขึ้นมาทันที
ให้ถังนั่งตรงนี้ไหม นั่งนี่ไหม
ไม่นั่งไม่นั่งไม่ พี่อยากนั่งข้างน้องโบ
บาย
ดังนั้นอยากกันโล่งใจ
ถามความสมัครใจฉันบ้างไหม
มองหน้า
สมัครใจ
มองหน้า มองหน้าหาเรื่องเหรอ นะ
หอมมากเลยอ่ะ
ไม่คิดรักใครเท่าติ๋ม
พี่ถัง
อะไรนะ ไม่ วันนี้ไม่กินอีกละ
ไม่ได้หรอกถ้าป้อนไม่ได้ต้องให้มุกป้อนอ่ะมุกป้อนพี่ถังหน่อยพี่ถังอยากกิน
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอเคโอเคป้อนป้อนดีๆป้อนดีๆไม่แกล้งละอ่ะ
ไม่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 อิ่มแล้วจริงๆอิ่มแล้ว
โดนปากละโดนปากละ
ไม่อิ่มแล้ว
โดนปากละ
โอ้ยป่าเราต้องกินไหมไม่งั้นคืนไม่ได้นะ
เออ ใช่มันคือไม่ได้
เกินเกินเกิน
ทำไมมันแอร์เดเอเดแอร์เดเดแอร์บาย
นะ อะไรคือ dead air อะไรคือ dead air แปลว่าอะไร
อากาศตาย
เนาะ
มุก
นะ อ๋ออากาศได้เหรอ
อากาศ about to die